ช่องใช้รู้จักเคียววันคุงปะ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย โอ้ย กิวนี้คือไอดีเดือดทั้งนั้นนะมิเนว่าเนี่ยไอดีซีเดือดเดือดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เราต้องเจอกับคนที่รูนเดือดแน่เลย first pick เหรอผมชอบเสือ ผมเล่นริวน้ำไม่เก่ง อย่าเรียกว่าไม่เก่งคือเล่นไม่เป็นเลยดีกว่า
<laughs> ไหว
ให้นินทาผมเลย เปิดฟาร์มจอตัวเองด้วย โอ้โห อันนี้ดีไหมผมติดนิสัยหยิบแวมมาแชท ปิดไฟเราไปซีซีไหม แล้วว่าหมู่เหรอ หรือว่าหมู่มีหนึ่งอ่ะหรือว่าหมู่อีกหนึ่งเหรอ ต้องใส่ลบว่าหมู่อีกสองไปเลยอ่ะอีกสองตัวที่มันพอจะลบบัฟได้ไปเลยเพราะว่า โอ้โหแม่งมีอันนี้ด้วยผมบอกแล้วไอดีมันต้องเดือดแชทถึงอยู่กิวนี้มันต้องมีพวกตัวซีกแบบประหลาดประหลาดมา ก็ยังเชียร์ลมอ่ะ ผมจะเอาด้าออก แต่ไม่รู้มันจะ work ไหมนะช่องแชท ได้ครับเดี๋ยวดูเลยก็ได้ ซีกใช่ไหมดูได้ ถ้า RTA ผมว่าก็ประมาณนี้ครับแล้วแต่ชอบอะผมว่ามันเลี้ยวได้เยอะ แต่มันยังตัวที่เอาไว้แก้มันยังไม่ตรงจุดเท่าไหร่มัน บางตัวมันต้องบางตามันต้องใช้กี่โอเท่านั้นอะใช้ลิงลมไม่ค่อยได้ใช่ไหม มันต้องกี่โอเท่านั้นน่ะแล้วบางตัวมันต้องใช้ออไฟเท่านั้นประมาณนั้นแหละผมว่ากี่โอออไฟอ่ะ เรามีตัวฆ่าริวไฟสองตัวนะเนี่ยตัวเสือกับริวน้ำผมว่าริวไฟปล่อยไปเถอะถ้าเราโชคดีแล้วก็ฆ่าได้ หรือเราจะโชคร้าย ตอนนี้คือเราจะเกี่ยวยับไปนะ เราจะเกี่ยวเขายับไปนะแต่ว่าเขาก็จะเกี่ยวเรายับเหมือนกันไอ้ตัวนี้แหละ ผมว่าเราทนได้ ผมว่าเราทนได้ฮะเชื่อผมดิ ช่องใช้รู้จักเคียววันคุงปะ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย นวดจะตายนวดจะตายนี่เท่นะมันคุง โอ้โหเอ้ยมันนิดเดียวเอง กูจะอ้วก 500อะไรวะกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยไอคนจังเลย ชนะอยู่โถ่เอ้ย มันจะเท่กว่านี้ถ้าผมทำเขาตายผมบอกแค่นี้มันจะเท่กว่านี้ โอ้โหมึงอะไรอีกเนี่ย เออเป็นไงเล่นร้อยมันคุ้มไหมเดี๋ยวนี้มันต้องเล่นเลนร้อยแล้ว หมุนตัวแล้วเกต รูด ปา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  เกือบแพ้นะทำไม่เล่นไปตะเกียเราไปเล่นเคียววันคุงอะไรของผมไม่รู้ ถ้ามันฆ่าตายมันเท่มากนะ เคียววันคุงตุ้ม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  โอ้มันตายมันกอแตกอยู่อ่ะว่าเคียวมันน่าจะแรงพอปะ ผมไม่มีเคียวลมนะผมเลยประเมินไม่ถูกมันไหวไม่ไหวแต่ผมไบแอดไปผมไบแอดว่ามันน่าจะไหวอ่ะ เฮ้ชนะอยู่เว้ยทำไปเล่นไหมฮะเคียววันคุงว่ะ ข้าวหลังผมโดนทอร์เรนต์ดีเคโดผมสามารถประยุกต์เป็นทอร์เรนต์ได้เลยใช่ไหมเฮ้ยโดนแบบคาม่าดีเคโดผมทอร์เรนต์เลยโอ้ ไม่น่าบอกเลยบอกเลย ไม่น่าบอกเลยว่าจะจริง โอ้ยเจอหนุ่มอเมริกาครับ โอ้ยตอนนี้เท่ว่ะ หรือว่าเป็นเพราะคอสเขาแคท คอสก็โอ้ยทีแบบนี้อีกแล้วทีแบบนี้เราสู้ไม่ได้นะ ไม่ใช่สู้ไม่ได้มันสู้ยากมันคือมันออกแบบมาเจาะแชท ออกแบบมาเจาะมันต้องแบบเร็วสับเขาอ่ะ คือมันออกแบบมาเจาะเราอ่ะ คือออกมาเจาะไม่ใช่ออกแบบมัน ผมสู้ไม่ค่อยได้ผมแพ้บ่อยพวกแบบเนี้ย พวกยิงยาเนี่ยต้องเร็วสู้เลยอันนี้ต้องไปดีเคไฟอะไรไปเร็วสู้ประมาณนั้นนะดีเคไฟมีใช่ไหมดีเคไฟได้นะ อะไร ไม่มีเลย เอองั้นก็เอาหลายชีวิตไปก่อนแล้วกันนะ โอ้มันยากจังวะ เสือไฟก็เออเสือไฟวะเออว่ะเสือไฟต้องชัดผมหยิบอะไรของผมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาแมวมืดไปสุดท้ายอ่ะ มันต้องเอาแมวมืดผมออกอยู่แล้วแหละ มันต้องไม่เอาโอนี้ เดี๋ยวเอาแมวมืดไปต้องเอาแมวมืดออก เฮ้ยมันเอาอะไรของมันมาวะ แมวมืด มาหยิบไปกดดันทางจิตวิทยาแชทอันนี้มันต้องเอาแมวมืดออกเราไม่มีรูเราก็ต้องหยิบไป กดดันทางจิตวิทยาแชทเชื่อผม เฮ้ย เห็นไหม อันนี้มัน ไม่มีว่าอมตะว่าได้อยู่โม่ๆพอฆ่าได้ กดดัน มันกลัวพวกนี้มันกลัวขี้หดตดหายเหมือนกับแมวมืดอะแต่ว่าเราไม่มีรูน <laughs> เหี่ยวเหนียว ฉันเชิงอะพวกนี้มันกลัวว่ะมันกลัวมันไม่ค่อยชอบ โอ้โหแชท มาแล้วจ้า แชทผมจะสู้ยังไงวะใครก็ได้บอกกูที อุ้ยอุ้ยมันยิงไม่ตายใช่มันรี วิ่ง สตันซี อ้าวชิบหายแล้วมันเข้าต่อนี่ แชทระเบิดมันเข้าต่อ มันยิงเลยนี่แชทยิงตัวนี้ลาว โอ้ยอันนี้อะไรของมันนั่น อ้าวน้องเกมเผ็ดเกมพลิก เอ้ยอย่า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 เบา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  โอเคไม่เป็นไรแชท เฮ้ยพอดิเล่นอะไรเยอะวะ เฮ้ย ตายสี่ตัวขอร้อง โอเคเก็บมากี่วิญญาณวะ ตัวนี้ฆ่าตายจะเท่มาก สับแบบโคคุชิโบ แล้วก็ชนะแชทนี่เป็นไง เป็นไง มันโลภจริงอะมันยิงกระจายเลย <laughs> มันยิงเป็นฟอร์อะไรเคยเล่นฮอนปะ อะไรฟอร์เซคันอาร์เชอร์แชท
เล็งสอนของข้าให้ดี
ยิงกระจายเลย